ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ทั่วโลกต่างตกตะลึงกับภาพระเบิดและแสงไฟจากการยิงประทะเหนือฟากฟ้าเวเนซุเอลา
การากัสจมอยู่ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลาย
ฐานทัพทหารลุกไหม้กลางดึก
ทั้งโลกเชื่อว่าเป็นปฏิบัติการทางทหารที่สหรัฐโจมตีเวเนซุเอลาโดยตรง
แต่พวกเขาคิดผิด เพราะสิ่งที่ปรากฏบนท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้น เป็นเพียงฉากบังหน้า
ขณะที่ความสนใจพุ่งไปที่การโจมตีทางอากาศ ปฏิบัติการที่เตรียมการอย่างพิถีพิถันมานานกว่า สี่ เดือนกำลังดำเนินไปอย่างเงียบเชียบ
และเมื่อควันไฟยังไม่ทันจาง ความจริงที่ทำให้ประชาคมโลกต้องตกตะลึงก็ค่อยๆเผยออกมา
ประธานาธิบดีเวเนซุเอลาถูกจับเป็นและถูกนำตัวออกจากประเทศอย่างเงียบ
เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่
รัฐบาลที่มีการคุ้มกันแน่นหนาขนาดนั้น ล่มสลายลงในชั่วพริบตาได้อย่างไร
และนี่คือกระบวนการทั้งหมดของปฏิบัติการนี้
และเช่นเคย ก่อนจะเริ่มไขปริศนาเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ปฏิบัติการนี้เริ่มขึ้นจริงเมื่อ สี่ เดือนก่อน เมื่อเพนตากอนเริ่มระยะที่หนึ่งของกิจกรรมกำหนดพื้นที่การรบ ซึ่งดำเนินการอย่างเงียบเชียบ ในเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า กลุ่มเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกรองกลางสหรัฐ หรือ ซี ไอ เอ ได้ลักลอบเข้าสู่เวเนซุเอลาอย่างเงียบๆ ไม่มีการประกาศ ไม่มีการส่งสัญญาณทางการทูต ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเงียบเชียบจนแทบไร้ร่องรอย ภารกิจของพวกเขาไม่ใช่การโจมตี และไม่ใช่การก่อวินาศกรรม สิ่งที่พวกเขาต้องทำมีเพียงอย่างเดียว ติดตามประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรทุกฝีก้าวทุกวัน
ตลอดหลายเดือนติดต่อกัน กลุ่มนี้สร้างชุดข้อมูลข่าวกรองที่ละเอียด บันทึกทุกการเคลื่อนไหวของมาดูโร ด้วยความแม่นยำระดับชั่วโมง
เข้าออกจากที่พักตอนไหน ปรากฏตัวที่ไหน อยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่
และที่สำคัญที่สุดคือช่วงเวลาที่เขาหายตัวไปจากพื้นที่สาธารณะอย่างสิ้นเชิง
งานทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อตอบโต้ แต่เพื่อคาดการณ์
ควบคู่ไปกับปฏิบัติการข่าวกรองภาคพื้นดิน สหรัฐได้ส่งเครือข่ายโดรนลาดตระเวนล่องหนออกไป
อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ติดอาวุธ และไม่ส่งสัญญาณที่ดึงดูดความสนใจ
พวกมันมีหน้าที่เดียว คือส่งข้อมูลโดยตรงแบบเรียลไทม์ต่อเนื่องไม่ขาดตอน เพื่อปะติดปะต่อจังหวะชีวิตทั้งหมดของเป้าหมายให้เป็นภาพที่สมบูรณ์
ในวงการข่าวกรอง ภาพนั้นเรียกว่า รูปแบบชีวิต หรือ Pattern of Life พูดง่ายๆ คือ ช่วงเวลาที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหน เพราะคุณรู้ชัดเจนแล้วว่า เขาจะปรากฏตัวที่ไหนต่อไป
จากข้อมูลย่อยๆ นับร้อยจุด เจ้าหน้าที่สหรัฐค่อยๆ บีบขอบเขตกิจกรรมของมาดูโร ให้แคบลง เหลือเพียงที่ฟอร์ตทิวนา
ค่ายทหารขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของกรุงการากัส ท่ามกลางประชากรราว สาม ล้านคน นั่นเป็นจุดที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง มีประชากรหนาแน่น มีหน่วยทหารประจำการจำนวนมาก และถือเป็นพื้นที่ปลอดภัยสูงสุดของรัฐบาลเวเนซุเอลามาช้านาน เป้าหมายถูกล็อกแล้ว ทุกอย่างพร้อมรอคำสั่ง
เวลาตีสองตรงตามเวลาวอชิงตัน หลังจากการพยักหน้าอย่างเยือกเย็นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ปฏิบัติการลับสุดยอดที่มีชื่อว่า Operation Absolute Resolve หรือปฏิบัติการความมุ่งมั่นเด็ดขาด ก็ถูกเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ เพียงไม่กี่นาที ขีปนาวุธนำวิถีจำนวนมากถูกยิงออกไปพร้อมกัน โจมตีเป้าหมายสำคัญหลายแห่งทั่วกรุงการากัส
ขีปนาวุธถูกยิงจากฐานทัพและเรือรบกว่า ยี่สิบ แห่ง โจมตีจากหลายทิศทาง เพื่อทำให้ระบบสั่งการ และความสามารถในการตอบโต้ของเวเนซุเอลาเป็นอัมพาตตั้งแต่วินาทีแรก
อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่กองทัพสหรัฐวางแผนไว้ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ขณะที่ท้องฟ้าเหนือการากัสสว่างไสวด้วยการสกัดกั้น และการยิงประทะของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่ฉีกกระชากความมืดมิด กองกำลังโจมตีหลักก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบในภาคพื้นดิน หน่วยที่ได้รับมอบหมายให้บุกจู่โจมโดยตรง คือ Delta Force ของกำลังพิเศษทางทหารที่เก่งกาจที่สุดของสหรัฐ แต่ปฏิบัติการนี้ไม่ใช่แค่การบุกจู่โจมทางทหารเพียงอย่างเดียว
เป็นครั้งแรกที่ในทีมโจมตีมีเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และหน่วยช่วยเหลือตัวประกัน Hostage Rescue Team ร่วมด้วย คนเหล่านี้ไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อสังหาร แต่เพื่อควบคุมสถานการณ์ รักษาชีวิต และนำเป้าหมายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ภารกิจของพวกเขาชัดเจน และแตกต่างจากเดลต้าฟอร์สอย่างสิ้นเชิง จะเป็นประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร
โดยการโจมตีเปิดฉากได้รับมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของเฮลิคอปเตอร์จากกรมบินปฏิบัติการพิเศษที่ หนึ่งร้อยหกสิบ one hundred sixtieth Special Operations Aviation Regiment หรือที่รู้จักกันในนาม Night Stalkers นักล่าในยามค่ำคืน
การเลือกพวกเขาไม่ใช่เพื่ออวดศักดา แต่เพราะภารกิจตั้งแต่ต้นมีข้อกำหนดที่ชัดเจนมาก
บินตอนกลางคืน บินต่ำมากๆ และบินให้เงียบเชียบ พอที่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่ทันรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น
และ Night Stalker ได้รับการฝึกมาเพื่อภารกิจแบบนี้โดยเฉพาะ จุดเริ่มต้นของพวกเขาคือเรือ ยู เอส เอส Wasp เรือยกพลขึ้นบกจู่โจม ที่จอดทอดสมออยู่นอกชายฝั่ง ห่างจากชายฝั่งเวเนซุเอลาเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตร ซึ่งบังคับให้ฝูงบินต้องเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากเรดาร์ชายฝั่งอย่างเด็ดขาด ด้วยเหตุนี้ ทันทีที่บินขึ้น เฮลิคอปเตอร์จึงลดระดับลงเหลือประมาณ สามสิบ เมตร เหนือทะเลแคริบเบียน บินเลียบไปกับเกลียวคลื่น
เป้าหมายของพวกเขาคือ ใช้ผิวน้ำทะเลเป็นม่านบังตาตามธรรมชาติทำให้สัญญาณเรดาร์จับและล็อกเป้าหมายได้ยากขึ้น
แต่ทันทีที่แตะฝั่ง ความได้เปรียบนั้นก็หายไป
นับจากจุดนี้ไป ฝูงบินต้องเดินทางข้ามแผ่นดินกว่า สิบหก กิโลเมตร เพื่อเข้าสู่ฟอร์ตติวนา
และนี่คือช่วงที่อันตรายที่สุดของการเดินทางทั้งหมด บนบก เฮลิคอปเตอร์ไม่มีที่กำบังตามธรรมชาติจากผิวน้ำ ทุกตำแหน่งสามารถกลายเป็นจุดที่ถูกยิงได้
ดังนั้น ฝูงบินจึงต้องรักษาระดับบินให้ต่ำที่สุด ยอมบินในเขตอันตรายเพื่อแลกกับสิ่งเดียว ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมีเวลาพอที่จะรู้ตัว และจัดตั้งการสกัดกั้น
ขณะบินผ่านน่านฟ้าการากัส เสียงระเบิดขนาดใหญ่เริ่มดังสนั่นขึ้นอย่างต่อเนื่องทางด้านหลังของพวกเขา
แสงจากการสกัดกั้นฉีกกระชากความมืดมิด เป็นสัญญาณของความจริงที่ไม่อาจย้อนกลับได้
เมืองหลวงของเวเนซุเอลาถูกดึงเข้าสู่สงครามที่พวกเขาไม่ได้เป็นคนเลือก
ขณะที่ความสนใจพุ่งไปที่ท้องฟ้า หน่วยจู่โจมภาคพื้นดินก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาอย่างเงียบเชียบ
เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช สี่สิบเจ็ด จี Chinook และ เอ็ม เอช หกสิบ แอล ก็ถูกนำมาใช้ในภารกิจนี้เช่นกัน
นี่คือรุ่นพิเศษที่ถูกสร้างมาเพื่อภารกิจแทรกซึมลึกในสภาพแวดล้อมที่เป็นปรปักษ์ พวกมันติดตั้งระบบต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์รบกวนสัญญาณ และเกราะป้องกันขั้นสูงเพียงพอที่จะเอาตัวรอดท่ามกลางห่ากระสุนได้ในช่วงเวลาสั้น
แต่ถึงกระนั้นนี่ก็ยังเป็นการเดิมพันที่ต้องคำนวณกันเป็นนาที
เมื่อฝูงบินเข้าใกล้เป้าหมาย ปฏิบัติการก็เข้าสู่ช่วงที่ละเอียดอ่อนที่สุด
ๆ นับจากจุดนี้ไป ทุกการกระทำต้องการความแม่นยำสูงสุด เพราะไม่มีช่องว่างให้แก้ไขหรือปรับเปลี่ยนอีกแล้ว
เหตุผลนั้นชัดเจน ฟอร์ตูนา เป้าหมายที่พวกเขากำลังเข้าใกล้ ไม่ใช่ฐานทัพธรรมดา
ตั้งแต่แรก การบุกรุกเข้าไปในคอมเพล็กซ์แห่งนี้ ถูกจัดอยู่ในกลุ่มภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงสุด
ระบบป้องกันทั้งหมดถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นการบุกรุกจากทุกทิศทาง ตั้งแต่ประตูคอนกรีตเสริมเหล็กที่แข็งแกร่ง
ป้อมปราการที่ฝังลึกเข้าไปในไหล่เขา ไปจนถึงตำแหน่งยิงบนที่สูงที่ควบคุมพื้นที่เข้าออกทั้งหมด พร้อมด้วยหอคอยสังเกตการติดอาวุธ และหน่วยลาดตระเวนที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากจะเปรียบเทียบ ฟอร์ตินาอาจถือได้ว่าเป็นเพนตากอนแห่งเวเนซุเอลา ฐานทัพนี้สร้างลึกเข้าไปในภูเขาทำให้ฝ่ายป้องกันได้เปรียบเรื่องความสูง และยังขยายระบบอุโมงค์ใต้ดินลึก เพื่อใช้เป็นที่หลบภัย และต้านทานการโจมตีทางอากาศ
พร้อมด้วยทหารฝีมือดีที่จงรักภักดีต่อมาดูโร ราว ห้าพัน นาย ประจำการอยู่ตลอดเวลา พร้อมตอบโต้สัญญาณการบุกรุกใดๆทันที
ด้วยโครงสร้างการป้องกันเช่นนี้ นับตั้งแต่วินาทีที่กองกำลังจู่โจมเข้าสู่พื้นที่ ทุกย่างก้าวคือความเสี่ยงสูงสุด ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด และไม่มีคำว่าหันหลังกลับ หลายเดือนก่อนหน้านี้ มาดูโรพยายามเปลี่ยนฟอร์ติลูนาให้เป็นเขาวงกตเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
เขาเดินทางไปทั่วประเทศตลอดเวลา นอนในที่ที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละคืน ใช้แล้วทิ้งโทรศัพท์แบบใช้ครั้งเดียว เพื่อตัดโอกาสในการแกะรอยย้อนกลับมาที่ฐานทัพแห่งนี้
แต่ในที่ที่มาดูโรเชื่อว่าปลอดภัยที่สุด ระบบป้องกันกลับเริ่มพังทลายจากภายใน ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม กองบัญชาการไซเบอร์สหรัฐ ยู เอส Cyber Command ได้เปิดแนวรบที่มองไม่เห็นของตัวเองอย่างเงียบๆ โดยค่อยๆ เจาะระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้า แทรกซึมเข้าระบบควบคุม และฝังมัลแวร์ในเครือข่ายปฏิบัติการสำคัญของเวเนซุเอลา สิ่งนี้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมา
เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำแรก ๆ ลดระดับลงเพื่อเข้าหาเป้าหมาย ระบบป้องกันบางส่วนของฟอร์ตติวนาก็มองไม่เห็นพวกเขาแล้ว
เรดาร์ถูกรบกวน เครือข่ายแจ้งเตือนขาดความต่อเนื่อง และในช่วงเวลาสั้นๆ นั้น ตาชั่งก็เริ่มเอียงไปทางฝ่ายกองกำลังจู่โจม
วินาทีที่กองบัญชาการไซเบอร์สับสวิตช์ผลกระทบก็เกิดขึ้นแทบจะทันที
เวเนซุเอลาจมอยู่ในความมืด ระบบไฟฟ้าแห่งชาติถูกตัดขาดอย่างกระทันหัน
ฟอร์ตติวนาและพื้นที่สำคัญหลายแห่งในกรุงการากัส ไฟฟ้าดับสนิท
การสื่อสารขัดข้อง ศูนย์บัญชาการตกอยู่ในภาวะเป็นอัมพาต
การประสานงานตอบโต้ระหว่างหน่วยป้องกัน กลายเป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นและล่าช้า
ตรงกับช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการการประสานงานนั้นมากที่สุด
ท่ามกลางสภาวะเช่นนี้ เฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐลดระดับลงต่ำกว่าเดิม ทหารโรยตัวลงสู่พื้นดินในความมืดที่เกือบจะสนิท ทีมปฏิบัติการพิเศษแยกตัวออกจากกลุ่มอย่างรวดเร็ว ไม่พยายามเข้าควบคุมฐานทัพทั้งหมด แต่มุ่งตรงไปยังอาคารด้านใน ซึ่งระบุว่าเป็นที่ซ่อนตัวของมาดูโร
อย่างไรก็ตาม การบุกรุกไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบ
จุดป้องกันบางแห่งยังคงทำงานอยู่ และเปิดฉากยิงในระยะประชิดทันที
กระสุนปลิวว่อนในความมืด ไม่มีพื้นที่ให้หลบหลีกหรือชักช้า กองทัพสหรัฐจำเป็นต้องตอบโต้ด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่า เพื่อป้องกันตัว
พร้อมทั้งกำจัดจุดต้านทานที่เหลืออยู่ และเปิดทางให้ทีมรุกคืบเข้าไปในคอมเพล็กซ์ได้ลึกขึ้น
ตลอดกระบวนการนี้ เจ้าหน้าที่ข่าวกรองที่มาพร้อมกับทีม มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง
พวกเขาทำหน้าที่นำทางโดยตรง ชี้เส้นทางทุกเส้น มุมอับทุกมุม และจุดตัดทุกจุด ภายในฟอร์ติวนา
ทันทีก่อนจะบุกเข้าสู่อาคารเป้าหมาย ทีมพังประตูได้รับข้อมูลที่สำคัญยิ่ง
มาดูโรไม่ได้อยู่ในฐานทัพธรรมดา
เขาได้รับการคุ้มกันอยู่หลังประตูเหล็กหนา ที่ออกแบบมาเพื่อทนทานต่อการโจมตีอย่างหนักหน่วง แหล่งข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากการสังเกตการณ์ภายนอก แต่มาจากคนที่อยู่ลึกเข้าไปในวงในของมาดูโรนั่นเอง
คนเหล่านี้คือคนที่รู้ดีว่าที่พักนี้ออกแบบมาเพื่อป้องกันการบุกรุกอย่างไร
ดังนั้นทีมบุกจึงเตรียมระเบิดพังประตู และอุปกรณ์ตัดโลหะหนักไปด้วย
ไม่ใช่เพื่ออวดพลัง แต่เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีเกราะป้องกันชั้นไหน หนาพอที่จะชะลอพวกเขาได้ หากวิธีอื่นไม่ได้ผล
ขณะที่ทีมพังประตูกำลังเตรียมลงมือ ด้านนอกอาคาร เฮลิคอปเตอร์โจมตีสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้ของสหรัฐ ก็ลอยลำอยู่เหนือหัว คอยยิงกดดันอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุ้มกันทีมที่อยู่ด้านใน
นี่คือรุ่นอัปเกรดพิเศษที่ติดตั้งอาวุธแบบจัดเต็ม เรียกได้ว่าเป็นโหมดสัตว์ร้ายของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เลยทีเดียว
พร้อมด้วยปืนมินิกันและจรวดไฮดรา สิบสอง ลูก ที่พร้อมใช้งานในระยะประชิด
อย่างไรก็ตาม ความได้เปรียบนั้นอยู่ได้ไม่นาน
จากพื้นดิน หน่วยป้องกันภัยทางอากาศ เริ่มยิงตอบโต้ด้วยขีปนาวุธประทับบ่าสติงเกอร์
ในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่วินาที ความเสี่ยงที่จะถูกยิงตกนั้นมีอยู่จริง
นักบินรีบปล่อยพลุไฟลวงเป้า เอ็กซ์ เอ็ม สองหนึ่งหก Dark Flare ทันที เพื่อสร้างกลุ่มความร้อนลวงตาที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพียงพอที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้ามา และประคองเฮลิคอปเตอร์ให้อยู่บนท้องฟ้าต่อไปได้
และในช่วงเวลาที่ตึงเครียดนั่นเอง เดลต้าฟอร์สก็บุกเข้าไปในที่พักของมาดูโรได้สำเร็จ
เพียง ห้า นาทีหลังจากแทรกซึมเข้าไป หน่วยปฏิบัติการพิเศษก็พบตัวมาดูโรในห้องนอน เขาถูกลากลงจากเตียง มัดด้วยสายรัดข้อมือ และถูกปิดตาในขณะที่ยังอยู่ในสภาพสลึมสลือ
ภรรยาของมาดูโรก็ถูกควบคุมตัวและนำตัวออกมาพร้อมกัน
ไม่กี่นาทีต่อมา ทั้งคู่ถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชีนุกที่รออยู่
ทีมปฏิบัติการรีบถอนตัวออกจากพื้นที่ทันที ไม่มีคำประกาศ ไม่มีภาพเผยแพร่สู่สาธารณะ มีเพียงเป้าหมายที่ถูกนำตัวออกจากประเทศอย่างเงียบเชียบ สำหรับทีมบุก ภารกิจยังไม่จบเพียงเท่านี้
การจับกุมเป้าหมายได้นั้น เป็นเพียงความสำเร็จครึ่งหนึ่งของภารกิจเท่านั้น
เงื่อนไขสำคัญของปฏิบัติการคือต้องจับเป็นมาดูโร หากเขาถูกฆ่าระหว่างการเคลื่อนย้ายหรือถอนกำลัง ปฏิบัติการทั้งหมดจะถูกมองว่าเป็นการลอบสังหารที่สั่งการโดยสหรัฐทันที ซึ่งจะนำมาสู่ผลกระทบทางกฎหมายและการเมืองที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง
นั่นทำให้ช่วงการถอนกำลังกลายเป็นส่วนที่ละเอียดอ่อนที่สุดของปฏิบัติการทั้งหมด
และกองกำลังจู่โจมก็เข้าใจเรื่องนี้ดี พวกเขาได้แหย่รังแตนเข้าให้แล้ว
นับตั้งแต่วินาทีที่เฮลิคอปเตอร์ออกจากฟอร์ตติวนา ทั้งประเทศเวเนซุเอลาก็แทบจะทุ่มสุดตัวเพื่อไล่ล่าพวกเขา
ทันทีที่กองกำลังเริ่มออกจากเวเนซุเอลา กองทัพอากาศสหรัฐ ก็เปิดฉากขยายปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ทั่วประเทศทันที
การโจมตีไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อยึดครองดินแดน แต่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ กระจายกำลังตอบโต้ และซื้อเวลาให้ทีมปฏิบัติการพิเศษหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
บนท้องฟ้า มีการจัดวางกำลังทางอากาศอย่างท่วมท้น
เครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู และ เอฟ เอ สิบแปด Hornet ปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า
ในขณะที่ บี หนึ่ง บี Lancer รับหน้าที่โจมตีระยะไกล
ทั้งหมดประสานงานกันเป็นจังหวะเดียว เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสจัดระเบียบตอบโต้ได้เลย
การโจมตีทางอากาศถูกกระจายอย่างมีเป้าหมาย โจมตีฐานทัพทหารหลายแห่งในรัฐลากไวรา ลากไวรา มิรันดา และอารากัว เพื่อสร้างจุดวิกฤตขึ้นพร้อมกันหลายจุด
เมื่อไฟลุกท่วมทุกทิศทาง ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถรวมกำลังเพื่อไล่ล่าเส้นทางถอนกำลังหลักได้
ความได้เปรียบทางอากาศอย่างเด็ดขาดตกเป็นของสหรัฐอย่างรวดเร็ว
มีการระดมเครื่องบินรบราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำในปฏิบัติการครั้งนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อควบคุมน่านฟ้าเวเนซุเอลาอย่างเบ็ดเสร็จ
เครื่องบินขับไล่ยิงขีปนาวุธนำวิถีระยะไกล ก่อให้เกิดระเบิดขนาดใหญ่กระจายไปทั่วเมืองหลวงและฐานทัพสำคัญต่างๆ ส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่เรดาร์และศูนย์บัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ ตัดขาดการประสานงานตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามในช่วงเวลาชี้ขาดพอดี อาจกล่าวได้ว่านี่เป็นปฏิบัติการขนาดใหญ่ที่กดดันและทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม จนเป็นอัมพาตอย่างสมบูรณ์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลอย่าง บี ยู เค ถูกทำลาย ในขณะที่ยานเกราะในหลายฐานทัพก็ถูกกำจัดจนสิ้นซาก
ระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ของสหรัฐทำให้สัญญาณเรดาร์ปั่นป่วน ส่วนขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ก็ถูกยิงตรงใส่แท่นยิง เอส สามร้อย ทำให้เครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศตาบอดและหูหนวกไปพร้อมกัน
เหตุผลที่สหรัฐสามารถรักษาความได้เปรียบนี้ไว้ได้ อยู่ที่การโจมตีฐานทัพอากาศหลักอย่างสายฟ้าแลบ
รวมถึงฐานทัพที่คางโคคักเคโล และสนามบินอิโกโรอา อิโกโรอา ซึ่งเป็นจุดที่เครื่องบินขับไล่มิกของเวเนซุเอลาสามารถบินขึ้นเพื่อสกัดกั้นได้
เมื่อรันเวย์ใช้การไม่ได้ กองทัพอากาศของมาดูโรก็แทบจะถูกตรึงไว้กับพื้น
ภาพถ่ายดาวเทียมที่เผยแพร่ในเวลาต่อมา แสดงให้เห็นถึงความเสียหายมหาศาล พื้นที่หลายแห่งในฐานทัพถูกทำลายจนราบคาบ ซากยานเกราะที่ถูกไฟไหม้กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
การระดมกำลังเพื่อตอบโต้กลายเป็นเรื่องยากลำบากอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อฟอร์จูนาซึ่งเป็นที่พำนักของนายพลระดับสูงหลายคนถูกโจมตีทำให้ระบบการสั่งการทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหล
การโจมตีทางอากาศยังได้ถล่มท่าเรือลาเกวรา ซึ่งเป็นหนึ่งในท่าเรือยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดของเวเนซุเอลา และเป็นจุดควบคุมกระแสเงินทุนที่หล่อเลี้ยงระบอบการปกครอง
กิจกรรมทั้งหมดนี้ไม่ได้มุ่งยึดครองดินแดน แต่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความสับสน ตื่นตระหนก และทำให้กองกำลังของมาดูโรเสียขวัญ ซึ่งตรงตามเป้าหมายของระยะกำหนดพื้นที่การรบ
นอกจากนี้บทบาทสำคัญของเฮลิคอปเตอร์ในการโจมตีครั้งนี้ ก็ทำให้หลายคนประหลาดใจจริง ๆ
วิดีโอการรบเผยให้เห็นเฮลิคอปเตอร์ เอ เอช หนึ่ง แซด Viper ของนาวิกโยธินสหรัฐ และ เอ เอช หกสิบสี่ Apache ของกองทัพบก ระดมยิงจรวดถล่มเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะประชิดอย่างต่อเนื่อง
ในสถานการณ์ปกติ เฮลิคอปเตอร์ใบพัดแบบนี้มีความเปราะบางมาก
พวกมันบินช้า และมักเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับอาวุธป้องกันภัยทางอากาศ หรือขีปนาวุธประทับบ่า
การที่สหรัฐยังคงใช้เฮลิคอปเตอร์จำนวนมากในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ แสดงให้เห็นเพียงอย่างเดียว นักวางแผนสงครามของสหรัฐ มั่นใจว่าพวกเขาครองความได้เปรียบทางอากาศอย่างเบ็ดเสร็จแล้ว
และเมื่อท้องฟ้าเป็นของพวกเขา เส้นทางถอนกำลังของเดลต้าฟอร์สก็ไม่ใช่การเดิมพันที่เสี่ยงดวงอีกต่อไป
เมื่อการถอนกำลังสิ้นสุดลง คำถามใหญ่ก็ผุดขึ้นทันที และทำให้วงการทหารไม่อาจเพิกเฉยได้
ทำไมเฮลิคอปเตอร์สหรัฐไม่ถูกยิงตกเลยสักลำ ทั้งที่ฝ่ายเวเนซุเอลาว่ากันว่ามีทหารนับพันนาย ที่ติดอาวุธขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานสติงเกอร์
และทำไมการต้านทานถึงดูแผ่วเบาขนาดนั้น
ไม่มีคำตอบเดียว แต่เป็นการรวมกันของปัจจัยหลายอย่างซ้อนทับกัน
ประการแรกคือความได้เปรียบด้านอำนาจการยิง และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สหรัฐเตรียมมาหลายเดือน
เมื่อปฏิบัติการเริ่มขึ้น ตาชั่งบนท้องฟ้าและคลื่นความถี่ก็เอียงไปข้างเดียวทำให้ความพยายามต่อต้านใด ๆ เสี่ยงที่จะถูกทำลายทันที ในขณะเดียวกัน ระดับการสนับสนุนภายในประเทศที่มีต่อมาดูโร คาดว่าเหลือเพียงประมาณ สิบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ไม่ใช่ทหารทุกคนที่พร้อมจะสละชีวิตเพื่อปกป้องระบอบการปกครองที่กำลังสูญเสียความชอบธรรม
อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียงมากกว่า กลับมาจากภายในเวเนซุเอลาเอง
แหล่งข่าวฝ่ายค้านบางแห่งกล่าวว่า การจับกุมมาดูโรอาจเป็นการเจรจาถอนตัว ไม่ใช่ผลจากการบุกจู่โจมด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว
ตามสมมติฐานนี้ การกระทำดังกล่าวมีบทบาทเพียงสร้างความชอบธรรมให้กับการนำตัวเขาออกจากประเทศ รายละเอียดหนึ่งที่ทำให้เกิดข้อสงสัย คือภรรยาของมาดูโรก็ถูกพาตัวไปพร้อมกับเขาด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากในปฏิบัติการจับกลุ่มทางทหาร
ถึงกระนั้นจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันข้อตกลงยอมจำนนที่มีมาก่อนหน้านี้
แม้ว่าจะมีข้อตกลงนั้นอยู่จริง แต่ทหารเวเนซุเอลาในระดับล่าง แทบจะไม่มีทางรู้เรื่องนี้อย่างแน่นอน
และนั่นก็ยังอธิบายการตอบโต้ที่อ่อนแอในฟอร์ตินาได้ไม่ครบถ้วน หลังปฏิบัติการ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ประกาศว่าสหรัฐพร้อมสำหรับการโจมตีระลอกสอง แต่สุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ข้อความแฝงนั้นชัดเจนมาก สหรัฐเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าก้าวไปถึงจุดนั้น